บทขัดมหาสมยสูตร ในโลกอันมืดมิดนี้ การอุบัติขึ้นของพระศาสดาก็เป็นเรื่องที่ยาก การได้เห็นพระพุทธเจ้าอยู่เนืองเนืองก็เป็นสิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญ ดังนั้นเทวดาจากหมื่นโลกธาตุเป็นอเนกอันหาประมาณมิได้ มีจิตชื่นชมยินดีพากันมาชุมนุมเพื่อเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งหมู่แห่งพระอริยสงฆ์ผู้ปราศจากมลทินคือกิเลส ผู้ประทับอยู่ในป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัสในแคว้นสักกะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้ทรงแสดงสูตรใดที่สามารถนำความรักความพอใจความร่าเริงแห่งจิตมาสู่เทวดาเหล่านั้นได้ ที่ข้าพเจ้าได้สดับมาว่านำความร่าเริงมาให้ พวกเราจงสวดมหาสมยสูตรนั้นเพื่อความร่าเริงแก่หมู่เทพกันเถิด